ครับโอ้ยเข้าเดียวครับพี่น้องเปิดทั่ว ปาด หมานคักหมานเนี่ยแต่พี่น้องเอ้ย <laughs> แป๊บเดียว ถือคักถือแนว เอาเอาเอาฟังแป๊บเดียวโอ้ย โอ้ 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 บ่พอสิบปีเลยเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ครับ ปาดโธ่ ปะโตปะโต ข้าวเดียวเท่านั้นนี่พี่น้องข้าวเดียวเท่านั้นนี้เนี่ยพี่น้องเทสิแม่นสิไก่สิเต็มน้ำโคลงปั๊บยกเยอะแล้วอืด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 โอ้ เอา เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา สุดยอดสุดยอด บ่พอสิบวิย้อนนี่เดี๋ยวนี้ตั้งลงมาเป็นหมู่เป็นหมู่มักย่องมันเถอะ ปลายังบ่มักย่องแท้ว่าซั่นว่า เอา ตั้งแป๊บเดียวครับ เข้าแล้วเข้าอีกนี่ใกล้สิล้นถังแล้วนี่นี่บ่รู้ว่าถังที่ตัวใดแล้วนะครับ เออกำลังสิมาเทปลาว่าซั่นว่า เอา เพิ่นก็นั่งจอบเอาพี่น้องน้ำใสๆมันบ่ได้ลึกครับประมาณศอกกว่านี่ละวันเถาะเออประมาณศอกนึงซะไปนั่นๆๆจอบอีกแล้วพี่น้องที่เขาว่าจอบเอาพี่น้องอึ๊บอึ๊บสวดเออ ปลาแต่ละบาทครับ <laughs> เออ มันเป็นปลาขาวอย่างขาวไทยที โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับ จนว่าล้นถังแล้วสิเทใส่ยังได้ละบาทเดี๋ยวนี้เอา ผลงานครับพี่น้องสรุปผลงาน นี่แหละครับ โอ้ยนี่ซีดเบ็ดก็ได้หลายครับพี่น้องซีดเบ็ดก็ได้หลายผลงานครับ เอาอย่างขนาดคุณขนาดคนไปกวนอยู่ก็ยังเข่าเลยพี่น้องคุณนะครับ สุดยอดสุดยอดเอา